เมื่อประมาณสัก10กว่าปีก่อนนะครับผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึง100หน้านะครับแต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้าผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดาพลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเองหนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลนผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับหนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1902 หรือว่า 120 ปีมาแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษามียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า 40 ล้านเล่มด้วยกันนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิกอ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับเพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมาแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีอยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้นก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่านแต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนดแต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้า 10 มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอแม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุดและดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิดเขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลาผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเองแล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเองชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้องเขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาดและกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับจากหน้าที่ 18 ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้นและแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผินแต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณและพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวย คนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจก แม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกัน และจากหน้าที่ 28 เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจ แม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุด ก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการ แม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา 129 บาทนะครับ รวมค่าส่งทั่วประเทศ และก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ e-book ให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ 2 วิธีนะครับ ถ้าจะสั่งทาง Line Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ @unlimitedmindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ